สวัสดีครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย วันนี้พามาดูสภาพพื้นที่ที่จะของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงบประมาณโครงการเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปีพ.ศ. 2563 ประจำปีงบประมาณ 2563 ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ได้จัดทำโครงการซ่อมแซมถนน คสล.สาย สท.ถ21-006 วังอ้อยช้าง-วังหลวง หมู่ที่ 4 ตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ขนาดผิวจราจรกว้าง 5 เมตร ยาว 257 เมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า 1,285 ตารางเมตร โดยเส้นทางนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนทางหลวงท้องถิ่นรหัสสายทาง สท.ถ21-006 ชื่อสายทาง วังอ้อยช้าง-วังหลวง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสภาพผิวจราจรเดิมชำรุดทรุดโทรม ทำให้ประชาชนใช้สัญจรเพื่อขนผลผลิตทางการเกษตรไม่สะดวก และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักระหว่างหมู่บ้าน ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 3 หมู่บ้าน 378 หลังคาเรือนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ ขอบคุณครับ